โหดสัตว์รัสเซียคำคำนี้หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว และมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความน่าทึ่งของประเทศรัสเซียในแทบทุกวงการ ถึงแม้ว่าประเทศรัสเซียเนี่ยจะเปิดประเทศให้บุคคลภายนอกเยี่ยมชมได้ตั้งแต่หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมื่อปี 1991 แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวภายในขอบรั้วสหพันธรัฐรัสเซียก็ยังคงไม่แพร่หลายเท่าหลายประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน รวมไปถึงวิถีชีวิตแบบเฉพาะตน ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ก็จะยิ่งทึ่งหนักเข้าไปอีก ฉะนั้นแล้วนะครับหากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่กำลังตีตั๋วด่วนไปเที่ยวรัสเซีย หรือกำลังวางแผนเปิดประสบการณ์เที่ยวแดนหมีขาว แนะนำว่าอย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเกร็ดความรู้ และข้อปฏิบัติของชาวรัสเซีย ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน แน่นอนว่าเมื่อเราจะเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศ ก็ควรที่จะศึกษาวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆเอาไว้ด้วย ซึ่งกฎแปลกๆ และข้อปฏิบัติของชาวรัสเซียจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ LGBT ห้ามขับรถ เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเพศที่เกิดขึ้นจริง และเป็นเรื่องที่มีประเด็นกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับการต่อต้านกลุ่มรักร่วมเพศ พวกเขาเนี่ยมองว่าผิดหลักศาสนาทำให้เกิดกฎหมายและข้อปฏิบัติต่างๆ ที่ไม่รองรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศขึ้นมามากมาย รวมถึงข้อกำหนดบนท้องถนนด้วย โดยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2014 ทางรัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้ผู้ที่จัดอยู่ในกลุ่มเพศที่ 3 มีสิทธิ์ขับรถบนท้องถนนได้ ซึ่งมีการถกประเด็นเรื่องของรสนิยมทางเพศในรัสเซียอยู่เสมอ และเรื่องนี้ก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้าง จนได้มีกลุ่มนักเคลื่อนไหวออกมาประท้วง และไม่ยอมรับกับกฎหมายข้อนี้ จนในที่สุดก็ได้มีการเปิดเผยจากรัฐบาลรัสเซียอีกครั้งว่ารสนิยมทางเพศไม่มีผลต่อการขับรถ เพียงแต่จะพิจารณาแต่ละบุคคลว่าอยู่ในสภาพที่ทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลงหรือไม่ วันหยุดพิเศษ โดยในวันที่ 12 กันยายนของทุกปี คนงานรัสเซียเนี่ยก็จะได้รับวันหยุด 1 วัน ซึ่งสาเหตุที่ทางรัฐบาลต้องประกาศวันหยุดให้กับคนงานก็เพราะว่าต้องการที่จะเปิดโอกาสให้ผู้คนเหล่านั้นได้มีเพศสัมพันธ์กัน นอกจากนี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีข้อเสนอดีๆให้กับประชาชนอีกด้วย เพราะหากประชาชนคนไหนที่ให้กำเนิดลูกและมีลูกใน 9 เดือนต่อมา พวกเขาก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินสดจากรัฐบาล ห้ามขับรถที่สกปรก หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าที่รัสเซียเนี่ยผู้ที่ขับรถสกปรกถือว่าผิดกฎหมาย ซึ่งข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าตำรวจรัสเซียนั้นจะปรับเฉพาะรถที่มีความสกปรกจนมีผลต่อการมองเห็นป้ายทะเบียนเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่ารถสกปรกทุกคันเนี่ยจะต้องถูกเจ้าหน้าที่เรียกปรับ และถ้าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นรถยนต์ที่สกปรกแต่ป้ายทะเบียนเนี่ยยังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่ เจ้าหน้าที่ก็จะแค่ตักเตือนและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการล้างรถเท่านั้น ทักทายฉบับรัสเซีย สำหรับชาติที่มีเรื่องราวมาอย่างยาวนานมักจะมีการทักทายในแบบของตนเองถ้าเป็นคนไทยหรือว่าชาวพุทธก็จะใช้การไหว้เป็นสัญลักษณ์คนญี่ปุ่นนิยมโค้งศีรษะเล็กน้อยเพื่อแสดงถึงการทักทายแต่สำหรับคนรัสเซียเนี่ยจะมีการจับมือเพื่อทักทายและมันก็จะเกิดขึ้นเฉพาะการเจรจาธุรกิจหรือว่าการพบกันในโอกาสทางการเท่านั้นในช่วงเวลาปกติเนี่ยนะครับบุรุษรัสเซียก็จะทักทายด้วยการจับมือแบบแน่นแฟ้นอาจจะมีการกอดกันและตบหลังเบาๆส่วนผู้หญิงนั้นก็จะทักทายโดยการใช้แก้มชนแก้ม3ครั้งโดยเริ่มจากด้านซ้ายก่อนและถ้าหากใครที่เดินทางไปเที่ยวในรัสเซียและจำเป็นที่จะต้องทักทายชาวรัสเซียแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าลืมจำและก็นำไปใช้กันด้วยนะครับเพราะนี่มันเป็นวัฒนธรรมของชาวรัสเซียที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเนิ่นนานแล้ว อย่ายิ้มพร่ำเพรื่อเดี๋ยวจะซวยเอาได้ เมืองไทยเราได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มโดยถูกผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาว่าเวลาเจอใครเนี่ยก็ต้องยิ้มเอาไว้ก่อนจะผูกมิตรไมตรีจิตกับใครก็ให้ส่งรอยยิ้มเข้าแลกแล้วทุกอย่างจะดีเองแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่ในประเทศรัสเซียการยิ้มให้กับคนแปลกหน้าหรือว่ายิ้มพร่ำเพรื่อเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นโทษมหันต์เลยเพราะนอกจากคนอื่นจะมองว่าเป็นบ้าแล้วบางทีเนี่ยคุณอาจจะโดนเจ้าหน้าที่รัฐเรียกคุยเพราะคิดว่าคุณไปทำอะไรผิดมาซึ่งคนรัสเซียส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเก็บรอยยิ้มเอาไว้ให้กับคนรู้จักเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนและบุคคลที่ทำงานแต่จะไม่ยิ้มยามอยู่คนเดียวหรือเวลาเจอบุคคลแปลกหน้าเด็ดขาดเพราะเขารู้สึกว่าจะยิ้มไปทำไมในเมื่อไม่รู้จักกันบางคนเนี่ยถึงขั้นแจ้งตำรวจเพราะรู้สึกหวาดระแวงเวลาคนแปลกหน้ายิ้มให้เลยก็มีฉะนั้นก็อย่าตกใจนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวรัสเซียและเจอการบริการแบบดีเยี่ยมจากพนักงานโดยไร้รอยยิ้มหรือว่าเจอตำรวจโบกมือเรียกเมื่อคุณไปยิ้มให้กับคนอื่น ใส่ชุดดำเที่ยวคลับ สีดำเนี่ยเป็นสีคลาสสิกสำหรับงานกลางคืนทุกที่ทั่วโลกแต่ถ้าอยากจะผูกมิตรกับคนรัสเซียโดยง่ายหรือว่าตีเนียนเป็นคนที่อยู่รัสเซียมานานแล้วแม้แต่หน้าตาของเราเนี่ยนะครับจะเป็นเอเชียมากๆก็ตามเวลาไปเที่ยวกลางคืนแนะนำให้สวมชุดสีดำผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตหล่อๆสักตัวส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะนิยมใส่กระโปรงสั้นคู่กับส้นสูงแค่นี้เราก็เนียนไปกับชาวรัสเซียได้แล้ว อย่าโต้เถียงกับรัสเซียนบาบูชกี้ คำว่าบาบูชกี้นะครับในภาษารัสเซียเนี่ยแปลว่าหญิงชรารัสเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความเคารพกับผู้สูงอายุดังนั้นถ้าคุณเดินสวนหญิงชราแล้วเจอเธอร้องขอให้ช่วยยกกระเป๋าหรือว่าวานให้ไปซื้อของไกลๆแนะนำว่าอย่าปฏิเสธเธอไม่งั้นคุณเนี่ยอาจจะเจอเสียงสาปแช่งเสียงด่ารวมไปถึงพฤติกรรมแข็งกระด้างจากคนรัสเซียโดยรอบแน่นอน อย่าคืนเงินหรือแลกเงินในตอนเย็น ตอนแรกที่มีคนบอกว่าห้ามแลกเงินในรัสเซียตอนเย็น เราอาจจะเข้าใจว่าช่วงเวลานี้คงจะมีมิจฉาชีพเดินเพ่นพ่าน หาเหยื่อหรือว่าหลอกเงินจากนักท่องเที่ยว แต่เปล่าเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาห้ามแลกเงินในเวลานี้ เพราะว่าคนรัสเซียส่วนใหญ่เขายังคงเชื่อว่าการทำธุรกรรมทางการเงินในเวลาช่วงเย็นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่เป็นมงคล ไม่ว่าจะหยิบยืมใช้หนี้ดีลธุรกิจหรือแลกเงิน ฉะนั้นเราจึงจะไม่เห็นธนาคารในรัสเซียเนี่ยเปิดช่วงเย็นเหมือนกับประเทศไทยของเรา อย่าปล่อยขวดเปล่าวางอยู่บนโต๊ะและอย่าคุยเรื่องเพศหรือการเมืองบนโต๊ะอาหาร โดยคนรัสเซียเนี่ยนะครับจะไม่คุยเรื่องตำแหน่งการนั่งหรือวิธีการดื่มให้เสียเวลา แต่จะสนใจในหัวข้อการสนทนา ซึ่งบางหัวข้อคุณก็ไม่ควรที่จะยกมาพูดบนโต๊ะอาหารในรัสเซียเลย อย่างเช่นเรื่องเพศและการเมือง เพราะว่าสองเรื่องนี้เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับคนรัสเซีย โดยเฉพาะมุกตลกหรือว่าเรื่องชวนหัวเราะทางการเมือง ซึ่งอาจจะกระทบจิตใจใครหลายคน จนพานให้มื้ออร่อยกลายเป็นมื้อกร่อยในทันที หรือแย่ที่สุดถึงขั้นเลิกคบกันไปเลยก็มี จากจะสานสัมพันธ์เนี่ยจะกลายเป็นการตัดสัมพันธ์เอาได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในระหว่างโต๊ะอาหารถ้าเห็นขวดไวน์วอดก้าหรือว่าเครื่องดื่มใดๆก็ตามที่หมดแล้ว อย่าวางเอาไว้บนโต๊ะโดยเด็ดขาด ให้เราเนี่ยรีบหยิบลงไปวางไว้บนพื้นเรียงต่อกันสวยๆซึ่งมันไม่ใช่การเก็บสถิติแต่อย่างใด แต่ว่าคนรัสเซียนะครับเชื่อว่าขวดเปล่าบนโต๊ะนั้นจะนำโชคร้ายมาให้ เช็ควันหยุดก่อนวางแผนเที่ยว ก่อนที่จะปักหมุดเที่ยวในสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ในรัสเซีย สิ่งแรกที่สมควรที่จะทำก็คือเช็ควันหยุด เพราะทุกวันหยุดในรัสเซียมักจะมีขบวนพาเหรดหรือกิจกรรมพิเศษสนุกๆเกิดขึ้นเสมอ ข้อดีก็คือเราสามารถเข้าร่วมอีเวนต์พิเศษที่ว่านี้ได้เพื่อประสบการณ์แปลกใหม่ แต่ข้อเสียก็คือคุณอาจจะพลาดสถานที่สำคัญหลายแห่งทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากเขาปิดให้เข้ารับชม หรือว่าจำกัดจำนวนแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น รัสเซียมีโซนเวลามากที่สุดในโลก โดยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในโลก ดังนั้นจึงเป็นประเทศที่มีเขตเวลามากที่สุด โดยสามารถแบ่งออกได้ถึง 11 โซนด้วยกัน และเรื่องที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ เวลาในเมืองคาลินินกราดตั้งอยู่ในทิศตะวันตกของรัสเซีย ต่างจากเมืองมากาดานที่ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของรัสเซียถึง 10 ชั่วโมง ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทย แต่หลายคนน่าจะเคยดูหนังต่างประเทศ แล้วเห็นตัวละครในหนังเนี่ยชอบใส่รองเท้าเข้าบ้าน ใส่เข้าห้องนอน และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือใส่ขึ้นบนเตียงเลยก็มี แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าความจริงแล้วในหลายประเทศบนโลกใบนี้ก็มีขนบธรรมเนียมการถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าบ้าน และคนรัสเซียเนี่ยก็ทำแบบนั้น เนื่องจากบนท้องถนนในประเทศรัสเซียไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะถนนในประเทศไหนก็น่าจะสกปรกกว่าในบ้านอยู่แล้ว เลยทำให้จำเป็นจะต้องถอดรองเท้าเมื่อเข้าบ้านตลอด และจะต้องเปลี่ยนใส่รองเท้าที่ใส่ในบ้านแทน การให้ของขวัญ เมื่อวันเกิดของชาวรัสเซียมาถึง พวกเขาเนี่ยก็จะไม่นิยมสุขสันต์วันเกิดกันล่วงหน้า ซึ่งคนปกติทั่วไปก็ไม่ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะเชื่อกันว่าจะนำโชคร้ายมาให้ และถ้าต้องซื้อของขวัญวันเกิด หรือของขวัญในโอกาสใดๆให้กับชาวรัสเซียก็ตาม หากจะให้กระเป๋าสตางค์ก็ต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อเป็นเคล็ดด้วย เพราะถ้าให้กระเป๋าสตางค์ไปเปล่าๆเนี่ยเขาก็ถือว่ามันเป็นโชคร้ายเหมือนกันนะครับ และสิ่งที่ต้องห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามให้ของมีคมเป็นของขวัญเด็ดขาด เพราะจะถือว่าเราเนี่ยเป็นศัตรูกับเขาในทันที เหยียดเชื้อชาติ บ่อยครั้งที่เรามักได้ยินคำเตือนจากคนที่เคยไปเที่ยวรัสเซียหรืออยู่ที่รัสเซียบอกว่าคนเอเชียอย่างเราๆถ้าไปเที่ยวรัสเซียเนี่ยก็ให้ระวังพวกสกินเฮดเอาไว้ หลายคนเนี่ยก็มักจะได้รับคำเตือนแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าคนไทยหลายคนที่เคยไปเที่ยวในรัสเซีย เวลาที่พวกเขาเนี่ยเดินอยู่ตามถนนเฉยๆ ก็มักจะเจอกับกลุ่มคนตัดผมทรงสกินเฮดเข้ามาทำร้าย สาเหตุเนี่ยก็เนื่องมาจากเป็นคนเอเชียเท่านั้นเอง ซึ่งความจริงแล้วในสมัยนี้อาจจะมีลดน้อยลงไปบ้างแล้ว แต่กลุ่มคนสกินเฮดนั้นก็มักจะเป็นพวกชาวนีโอนาซีที่ไม่ยอมรับความแตกต่างของคนเชื้อชาติอื่น นอกจากพวกผิวขาวด้วยกันเอง ดังนั้นจึงมีคำเตือนอยู่เสมอว่า หากเราเป็นชาวเอเชีย ชาวตะวันออกกลาง หรือว่าเชื้อชาติอื่นๆที่ไม่ใช่รัสเซียแล้ว ต้องระวังตัวให้ดี ทางที่ดีที่สุดก็คือ หากเราพบเห็นก็ให้พยายามหลีกเลี่ยง และไม่ไปยุ่งหรือมีเรื่องกับพวกเขาก็พอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะพบเห็นได้ในประเทศรัสเซียเท่านั้น ที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ